สวัสดีค่ะ งานแพทย์แผนไทยจะพาทุกท่านมารู้จักกับ 6 ท่านวดเท้าด้วยตัวเอง ที่สามารถทำได้ง่ายๆ ที่บ้าน เพื่อส่งเสริมสุขภาพตามศาสตร์แพทย์แผนไทยค่ะ ข้อดีของการนวดเท้าคือ กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต บรรเทาอาการปวดเมื่อย ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ลดอาการชาเท้าในผู้ป่วยเบาหวาน เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้สูงอายุค่ะ ก่อนเริ่มนวด ควรล้างเท้าให้สะอาด ตัดเล็บให้สั้น และล้างมือให้สะอาดด้วย หากมีแผล ผื่น หรือโรคผิวหนัง ควรหลีกเลี่ยงการนวดบริเวณนั้น และนั่งในท่าที่รู้สึกผ่อนคลายที่สุดค่ะ ท่านวดเท้า 6 ท่ามีดังนี้ ท่า 1 นวดกดจุดบริเวณกึ่งกลางของนิ้วหัวแม่เท้า ใช้นิ้วมือทั้ง 4 จับหลังเท้าแต่ละข้างไว้ จากนั้นใช้นิ้วหัวแม่มือกดลงบริเวณกึ่งกลางของนิ้วหัวแม่เท้าทั้งสองข้าง ซึ่งลักษณะการนวดเท้าจุดนี้จะทำโดยกดและคลึงไว้ประมาณ 10 วินาที 2 นวดกดจุดบริเวณเนินนูนของฝ่าเท้า ใช้นิ้วหัวแม่มือข้างหนึ่งกดบริเวณเนินนูนระหว่างโคนนิ้วนางและนิ้วก้อยเท้า ส่วนนิ้วหัวแม่มืออีกข้างหนึ่งกดบริเวณเนินนูนระหว่างนิ้วหัวแม่เท้าและนิ้วชี้เท้า นิ้วที่เหลือของมือทั้งสองข้างจับประคองหลังเท้าเอาไว้ จากนั้นออกแรงกดและคลึง
3. นวดกดจุดบริเวณรอยบุ๋มกลางฝ่าเท้า นวดโดยให้วางนิ้วหัวแม่มือกดลงบริเวณรอยบุ๋มกลางฝ่าเท้า ส่วนนิ้วมือทั้งสี่ที่เหลือให้จับยึดหลังเท้าไว้ จากนั้นให้กดประมาณ 10 วินาทีแล้วค่อยๆ คลายออก 4. นวดกดจุดบริเวณข้างเท้าด้านนอกและใน นวดโดยให้วางนิ้วหัวแม่มือกดตรงข้างเท้าด้านในบริเวณโคนนิ้วหัวแม่เท้า ส่วนนิ้วที่เหลือทั้ง 4 นิ้วให้วางทาบข้างเท้าด้านนอก จากนั้นออกแรงกดประมาณ 10 วินาทีแล้วค่อยๆ คลายออก 5. นวดกดจุดบริเวณใต้ตาตุ่มเล็กน้อยใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้กดลงบริเวณใต้ตาตุ่ม นิ้วที่เหลือให้จับประคองข้อเท้าเอาไว้ จากนั้นค่อยๆ นวดและคลึงบริเวณใต้ตาตุ่ม โดยไม่ต้องคลายออก 6. นวดกดจุดบริเวณกลางส้นเท้าใช้นิ้วหัวแม่มือวางตรงกึ่งกลางฝ่าเท้า กดเบาๆ และค่อยๆ เพิ่มน้ำหนักในการกดจุด กดค้างไว้สักครู่ประมาณ 10 วินาที แล้วค่อยๆ คลายออกทั้งหมดนี้คือ 6 ท่านวดเท้าง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้เองที่บ้าน อย่าลืมทำเป็นประจำเพื่อสุขภาพเท้าที่แข็งแรง และสุขภาพกายที่ดีตามศาสตร์แพทย์แผนไทยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีจากปลายเท้าสู่หัวใจค่ะ